ดอกมันงาม
อุ้ย งามคัก ลอยออกสองดอก อุ้ย ฝั่งพุ้นก็มี พุ้นน่ะ ดีใจแท้ได้เก็บนำเพิ่นแล้ว ได้แกงแท้มื้อแลง สองดอก ว้าย ดอกหนึ่งดอกน้อยเพิ่น อยู่เทิงโพนโจนโพนอยู่ นี่ ดอกน้อยเพิ่น แม่กับลูก เบิ่ง เป็นหมู่เลย คันแม่นกินได้นี่บ่เหลือเลยเด้นี่ โธ่ เห็ดอิหยัง อุ้ย เบิ่ง ลอยออกสองดอก อุ้ย ฝั่งพุ้นก็มี พุ้นน่ะ อุ้ย เก็บแม่ เก็บแม่ เก็บแม่
โอ้ มันได้เตะกระต่ายอีหลีบ่
นั่น เห็ดน้ำหมากบ่
แม่น
เอ้ย พุ้นน่ะ
ทางพุ้น
เก็บเอาแม่ยาย
เจ้ามันก็เคี่ยวหัวสิ
บ่แม่น เห็นขามันก็เลยย่างมา เก็บอยู่
นี่ โอ้ย นี่ เบิ่ง นี่ สองดอก ว้าย เห็ดน้ำหมาก นี่ ไข่ละโงกเด้นี่ เบิ่งไข่น้อยๆ มัน
เดี๋ยว
นี่
พวกมันกัน
ป๊าด
อยู่ในป่า
เห็ดแดงอะ
แม่น
นี่ ดีใจแท้ได้เก็บนำเพิ่นแล้ว ได้แกงแท้มื้อแลง มาตัดขาดีกว่าเฮา หมู่แรกของปี ก็คือเห็ดน้ำหมาก ที่เฮาได้เก็บ มันสิออกอีกบ่บุ อันนี้ฟลุกได้ตัวนี้ เขามาส่องเบิ่งก็เลยได้ ได้หมู่เดียว กับเห็ดละโงกไข่หนึ่ง กำลังไปเคลียร์หาอีก ไปลุ้นนำกันว่าสิได้เพิ่มบ่ โอ้ย เฒ่า เฒ่า มึงแล้วเคลียร์เห็ด
ปุ่น ปุ่น ข้างนึงกัน สองดอก สามดอก นึกว่าได้เก็บเอา
เออ
นี่
นี่ นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ตัดจังซี่เด้อ บ่มีมือ ดอกหนึ่ง ตัดขาก่อน โอ้ย บ่มีมือ นี่ ดอกหนึ่ง ใช่ล่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เบิ่งซุมแล้วได้ไหม ป๊าด ดีไหม นี่ดอกนี่งามแฮง
นั่นดอกมันเน่าเลย
แม่น โอ้ นี่ล่ะ เห็นดอกเน่าๆ อ่ะ ผู้อื่นได้แต่ดอกดีๆ
อยู่บ้านนี้กัน
เคลียร์แฮงหลาย
มุนเลย
ขากล้องบ่ได้เอามา ขากล้องห่าง
ดอกมันงาม
อุ้ย งามคัก เห็ดเผิ้ง
นี่เพิ่งกับคุณเจ้า
งาม ใส่ตา เบิ่ง พวนดอกหนึ่ง
เกี่ยไม้ตัวเดียว
ฝนตกค่ำแล้ว
เกี่ยไม้ตัวเดียวนะ
เอามีดบ่ เราจะเอามีด มีดอยู่ในตา เอา ตัดขา
นี่บ่ เดี๋ยวเบิ่งดีๆ นะ เดี๋ยวบ่เห็น
มันแหล่ มันแหล่
สีใบไม้
เฮ้ย อีกดอกหนึ่ง โอ้ย หัวหัก เอ๊ะ ขาแข็งแข็ง ดอกหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่น โอ้ย งามเนาะ ฝนตกห้ำเฮาแล้ว นี่จ้ะ เห็นบ่ อยู่ทั้งโพ้นโจนโพนอยู่ นี่ ดอกน้อยเพิ่น แม่กับลูก เอาดอกน้อยก่อนเลยเฮา ปึ๊บ นี่
โอ้ย
เอาเบิ่ง ป๊าดโธ่
เป็นจั่งซี้ติดอกเห็ด
แม่น แล้วไปเห็นนำหมู่ให้ลาวเก็บแน่ เห็ดผึ้ง เบิ่งเบิ่ง แล้วได้ โอ้ ได้ดอกเจ้า
นี่เด้
ตี้ว่ามันสิได้ดอกน้อย <laughs> วาสนาแท้
ดอกน้อยหนึ่ง ก็พอได้แกงอีกตัวนี้
เยอะ แกงหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก โอ้ย สองดอก นึกว่าดอกเดียว โอ้ย เทิงโพน สามดอกเรียงกัน นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้ ว่าหั่นเคลียร์เห็น กำลังออก ปกไว้ก่อน นี่ เห็นบ่ นี่ เอ้ย พี่ ดอกหนึ่ง มีอีกบ่ นี่ โอ้ย หล่นแล้ว นี่ โอ้ย หนุ่มแห้งหลาย เอา เก็บเอาเนาะ เห็นแล้วก็ต้องเก็บ เอาไปแกงตื่มกัน เดี๋ยวก็ออกมา นี่เห็นบ่ อันนี้ปกไว้ อันนี้บ่เอามันหน่อย สิเอาดอกนี้ อึ๊บ ดอกหนึ่ง พร้อมสิไป โอ้ย ไปแกงหน่อยหนึ่ง มันสิออกโคกแล้ว เฮ้ย ออกซ้ำนี่ก็ยังได้อยู่เนาะยาย ได้ไปแกง แกงกินแลง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่รับชมทุกคนเลย เป็นกำลังใจให้กันตะต่อไป